ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ BangkokOnSite ตอนพิเศษกับ BangkokOnSite Special ครับ เมื่อวันซืนนี้ผมได้พาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศของลู่วิ่งและทางเดินลอยฟ้าล้ำๆของเอกชน ที่ชื่อว่า หนึ่งศูนย์หนึ่ง Track ซึ่งอยู่ในโครงการ True Digital Park กันไปแล้ว ซึ่งใน อี พี นั้นผมได้พูดถึงกันไปคร่าวๆ เกี่ยวกับการพัฒนาพื้นที่เฟสสองของโครงการ Mixed Use แห่งนี้ นั่นก็คือส่วนต่อขยายทางด้านทิศตะวันตกของ True Digital Park หรือในชื่อที่ทางโครงการเขาตั้งไว้อย่างเป็นทางการว่า True Digital Park West ที่ทางเจ้าของโครงการเขาตั้งใจจะปั้นให้เป็นพื้นที่รวมตัวของบรรดาสตาร์ทอัพและแหล่งชุมชนสายเทคโนโลยีต่อยอดจากโครงการในเฟสเดิม ซึ่งล่าสุดอาคาร True Digital Park West แห่งนี้ก็มีการเปิดให้ใช้งานกันไปเป็นบางส่วนแล้ว ทาง BangkokOnSite จึงไม่พลาดที่จะพาทุกคนมาชมกันในวันนี้ครับ ภายในโครงการเขาจะมีบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปเดินสำรวจกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สะพานเชื่อมต่อระหว่างโครงการในเฟสเดิมฝั่งตะวันออก กับโครงการเฟสใหม่ฝั่งตะวันตกที่อยู่ข้างหน้าของเรา โดยที่โครงการเฟสเดิมและเฟสใหม่จะมีถนนทางเข้าโครงการที่อยู่ข้างล่างนี้คั่นกลางอยู่ เขาจึงมีการสร้างเป็นสะพานทางเชื่อม ห้า จุด โดย สอง สะพานเป็นทางเชื่อมระหว่างพื้นที่สวนบนชั้น สาม ของ สอง ฝั่ง หนึ่ง สะพานเป็นทางเชื่อมระหว่างอาคารบนชั้น สอง ที่ซ้อนอยู่ข้างใต้ของเรา และอีก สอง สะพานก็คือลู่วิ่งและทางเดินลอยฟ้า หนึ่งศูนย์หนึ่ง Track บนชั้น สี่ ที่เราชมกันไปเมื่อวันก่อนนั่นเองครับ ตอนนี้เราก็ข้ามเข้ามาอยู่ในพื้นที่สวนบนชั้น สาม ของโครงการในเฟสใหม่กันแล้ว ซึ่งก็มีความร่มรื่นมาก ยิ่งกว่าสวนในเฟสแรกซะอีกนะครับ สำหรับที่มาของโครงการนี้เนี่ยก็ต้องเท้าความย้อนกลับไปถึงโครงการในเฟสแรกก่อน ในอดีตที่ดินตรงนี้ทั้งหมดเคยเป็นคอมเพล็กซ์ขนาดใหญ่ของ Community Mall แล้วก็ศูนย์กีฬาที่ชื่อว่าปิยรมย์เพลสกับปิยรมย์สปอร์ตคลับ ซึ่งในปี สองห้าห้าหก ตัวสปอร์ตคลับพร้อมที่ดินก็ถูกซื้อโดยกลุ่ม True และ MQDC ก่อนพัฒนามาเป็นโครงการ True Digital Park เฟสแรก ซึ่งปัจจุบันถูกเรียกว่า True Digital Park East ซึ่งในตอนนั้นทางฝั่งตะวันตกของโครงการที่เป็น Community Mall PiyaromPlace นั้นก็ยังคงเปิดให้บริการอยู่เหมือนเดิม ต่อมาพอปี สองห้าหกสอง ซึ่งเป็นปีที่ True Digital Park East เปิดให้บริการ ทาง True ก็ได้เข้ามาซื้อ PiyaromPlace ทางฝั่งตะวันตกด้วย เพื่อสร้างส่วนต่อขยายให้กับ True Digital Park เฟสแรกที่ประสบความสำเร็จมาก จึงกลายมาเป็นโครงการ True Digital Park West ที่เราอยู่กันตรงนี้ ซึ่งจะเสร็จสมบูรณ์ทั้งหมดภายในช่วงปลายปี สองห้าหกห้า นี้นั่นเองนะครับ จากตรงนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศภายในกันคร่าวๆ ก่อนจะวนกลับออกมาที่สวนกันในตอนท้ายครับ สำหรับสัญลักษณ์ของโครงการในเฟสนี้เขาก็ยังคงใช้โลโก้เดิมของ True Digital Park แต่เพิ่มตัว W ที่มาจากคำว่า West ที่หมายถึงฝั่งตะวันตกเข้าไปนั่นเองครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ภายในอาคาร True Digital Park West บนชั้น สาม กันแล้วนะครับ พอเดินเข้ามาเราก็จะเห็นโถงหลักทางฝั่งซ้ายมือที่เป็นช่องเปิดโล่งตั้งแต่ชั้น หนึ่ง ขึ้นมาจนถึงชั้น สาม ดูใหญ่โตอลังการเลยทีเดียว ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาวนไปดูจากอีกมุมหนึ่งกันอีกทีนะครับ ภายในอาคารนี้จะมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด สิบหก ชั้น รวมประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ตารางเมตร โดยที่ชั้น หนึ่งถึงสาม จะเป็นโซน Public ที่เปิดให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ มีทั้งพื้นที่ค้าปลีก ร้านค้าร้านอาหาร แล้วก็คาเฟ่ต่างๆครับ ทางด้านนี้จะเป็นทางเข้าไปสู่ True Digital Park Grand Hall ที่เป็นห้องจัดประชุมขนาดใหญ่พร้อมระบบแสงสีเสียง มีเวที มีจอ แอล อี ดี แบบพาโนรามารองรับคนได้ประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย คน เป็นอีกหนึ่งในไฮไลท์สำคัญของโครงการในเฟสนี้เลยนะครับ นอกจากนั้นในโซนนี้ก็จะมีพื้นที่ที่เรียกรวมๆว่า Co-sharing Space หรือว่าพื้นที่ส่วนกลางสำหรับนั่งเล่นนั่งทำงาน แบ่งเป็นพวกห้องจัดเวิร์กช็อป แอมฟิเธียเตอร์ ห้องสมุดดิจิทัล ลาวน์พื้นที่กิจกรรม ห้องประชุม แล้วก็อื่นๆอีกหลายอย่างเลยครับ ส่วนตรงด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์นะครับ ออกแบบได้ล้ำยุคมากเลยทีเดียวครับ และทางนี้ก็คือโถงบันไดเลื่อนกลางที่เชื่อมต่อลงไปจนถึงชั้นหนึ่งนะครับ ที่เสาและเพดานเขาก็หุ้มด้วยจอ แอล อี ดี ทั้งหมดเลย โดยตัวจอจะแสดงภาพของต้นไม้ใบไม้ที่เคลื่อนไหวด้วย ให้ความรู้สึกเหมือนว่าเราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่มีชีวิตชีวาครับ มองลงไปจะเห็นพื้นที่ร้านค้าบนชั้นหนึ่งกับชั้นสองอยู่รอบๆด้วย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ เนื่องจากว่าในหลายๆโซนยังอยู่ระหว่างการพัฒนา พวกร้านค้าร้านอะไรก็ยังไม่ได้เข้ามาเปิดกันเยอะนัก เพราะงั้นเอาไว้โอกาสหน้าหลังจากที่เขาเปิดแบบสมบูรณ์แบบแล้ว ไว้ผมค่อยพาลงไปชมกันแบบเต็มๆอีกครั้งก็แล้วกันนะครับ ต้องบอกว่าการออกแบบภายในของที่นี่เขาก็ทำออกมาได้มีความล้ำยุคแบบโลกอนาคตมากเลยนะครับ แม้แต่ Directory หรือว่าป้ายแสดงรายละเอียดชั้นต่างๆของอาคาร เขาก็ทำเป็นจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ ที่มีความเคลื่อนไหวมีไดนามิก สมกับการที่เขาตั้งใจให้ที่นี่เป็นแหล่งรวมธุรกิจสตาร์ทอัพสายเทคจริงๆครับ ทางด้านนี้จะมี Workshop Center กับทางเข้าไปสู่ลิฟต์โซนออฟฟิศที่มีประตูกั้น ซึ่งโซนออฟฟิศให้เช่าทั้งหมดจะอยู่ตั้งแต่ชั้น สี่ ขึ้นไป บนอาคารที่ซ้อนอยู่ด้านบนของโซนนี้อีกทีนึง ซึ่งมีชื่อว่าอาคารยูนิคอร์นครับ ตอนนี้ส่วนของอาคารสำนักงานก็พร้อมใช้งานทั้งหมดแล้วนะครับ ก็มีบริษัทชั้นนำเข้ามาเช่ากันหลายสิบบริษัทแล้วครับ บนชั้น สาม แห่งนี้เนี่ย นอกจากพื้นที่สำนักงานกับห้องประชุมแล้ว ที่นี่เขาก็ยังมีห้อง Training Room กับ Classroom ที่เอาไว้รองรับการจัดสัมมนา จัดคลาสเรียนนอกสถานที่ หรือว่ากิจกรรม Training ต่างๆ แบบให้เช่ารายวันหรือว่ารายชั่วโมงด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจใช้บริการก็สามารถแวะมาชมหรือติดต่อเข้ามาที่ทางโครงการได้ครับ และนี่ก็คือภาพรวมแบบคร่าวๆของพื้นที่บนชั้น สาม ภายในอาคาร True Digital Park West นะครับ ซึ่งด้วยความที่เขาเพิ่งเปิดใหม่ๆ ก็เลยทำให้ตอนนี้คนยังไม่ค่อยเยอะนัก เพราะว่าโถงโซนนี้ก็ยังทำหน้าที่เป็นแค่ทางขึ้นไปสู่โซนออฟฟิศกับห้องประชุมอยู่ แต่หลังจากที่ร้านค้าต่างๆทยอยเข้ามาเปิดกันในอีกไม่นานนี้เนี่ย อาคารในฝั่งนี้ก็คงจะเริ่มคึกคัก ไม่ต่างไปจากโซนเดิมทางฝั่ง East แน่นอนครับ จากตรงนี้เดี๋ยวเราย้อนกลับออกไปชมพื้นที่สวนลอยฟ้าด้านนอกกันอีกที ซึ่งก็เป็นหนึ่งในไฮไลท์สวยๆของโครงการที่มีความน่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ออกมาอยู่ในสวนขนาดใหญ่ที่เรียกว่า Sky Garden เป็นพื้นที่สีเขียวกว้างๆ พร้อมทางเดินที่ลัดเลาะผ่านไปใต้ต้นไม้พุ่มไม้ที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก ซึ่งในสวนนี้เขาก็ทำพื้นที่แบบเล่นระดับให้ดูเหมือนเป็นเนินเขาเล็กๆด้วยนะครับ ในบางด้านของเนินก็มีการออกแบบเป็นขั้นบันได ทั้งแบบขั้นเตี้ยและขั้นสูง พร้อมต้นไม้เล็กๆแทรกอยู่ในแต่ละขั้น เป็นอีกหนึ่งจุดให้คนมานั่งพักผ่อนหรือว่านั่งทำงานกินลมชมวิวใต้ร่มไม้ได้ครับ ข้างในผนังกระจกไล่ระดับเป็นชั้นๆที่เห็นอยู่ข้างหน้าของเราตรงนี้เนี่ยเขาก็ออกแบบให้เป็นพื้นที่ที่เรียกว่า Glass Temple เอาไว้รองรับการทำกิจกรรมทางศาสนาสำหรับทุกศาสนาเลย ก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่เติมเต็มความครบวงจรให้กับโครงการ True Digital Park นะครับ มองขึ้นไปจากตรงนี้จะเห็นตัวอาคารยูนิคอร์นที่ใหญ่โตอยู่ข้างบน ซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นว่าเขามีการสอดแทรกต้นไม้เข้าไปบนอาคารเยอะมาก แล้วการที่รอบตัวตึกใช้ผนังกระจกเป็นส่วนใหญ่ทำให้พื้นที่ภายในสามารถรับแสงจากธรรมชาติได้เต็มๆ ซึ่งก็มีส่วนช่วยในการประหยัดพลังงานไปในตัวด้วยนั่นเองครับ หันกลับมาทางด้านนี้เราจะเห็นอาคารของ True Digital Park East ในเฟสเดิมที่อยู่ติดกันครับ โดยส่วนตัวผมชอบที่เขาออกแบบให้ดาดฟ้าบนชั้น สาม ของทั้งสองอาคาร มีพื้นที่สวนใหญ่ๆหันเข้าหากัน พอเชื่อมต่อกันด้วยสะพานกว้างๆถึง สอง จุด ก็เลยทำให้เหมือนเป็นสวนสาธารณะลอยฟ้าสวนเดียวที่กว้างมากๆเลย ซึ่งในสวนนี้เขาก็อนุญาตให้พาสัตว์เลี้ยงเข้ามาเดินเล่นได้ด้วยนะครับ จากที่ได้เห็นกันไปก็พอจะสรุปได้ว่าโครงการ True Digital Park West เฟสใหม่แห่งนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ดีๆจากภาคเอกชนที่รองรับการใช้ชีวิต การเรียนรู้และการทำงานของคนรุ่นต่อไป พอผสมผสานรวมระหว่างโครงการในเฟสใหม่และเฟสเก่าที่มีทั้งออฟฟิศ ศูนย์การค้าขนาดใหญ่แล้วก็อาคารพักอาศัยเข้าด้วยกัน ก็ทำให้ที่นี่กลายเป็นแหล่งรวมความทันสมัยของคนรุ่นใหม่ในยุคดิจิทัลได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับ และยิ่งตอนนี้เขากำลังมีโครงการในเฟสสามที่ชื่อว่า Cloud อีเลฟเว่น ซึ่งตั้งอยู่ฝั่งตรงข้าม ที่ปัจจุบันเริ่มก่อสร้างชั้นฐานรากไปได้เยอะแล้ว ถ้าเสร็จครบทั้งหมดเมื่อไหร่ก็จะทำให้โครงการ True Digital Park แห่งนี้เนี่ยกลายเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญที่จะปั้นให้ย่านปุณณวิถีอุดมสุขกลายเป็นย่านธุรกิจแห่งใหม่ Bangkok Cybertech District ศูนย์กลางเทคและสตาร์ทอัพที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนเลยทีเดียวครับ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศแบบคร่าวๆเพียงบางส่วนของโครงการ True Digital Park West แห่งนี้นะครับ ชมจบแล้วหากใครมีข้อเสนอแนะหรือประเด็นอะไรที่อยากจะแบ่งปันเกี่ยวกับโครงการนี้ รวมทั้งรายการของเรา ก็ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้อย่างอิสระเช่นเคย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือถ้าใครยังไม่ได้ติดตามก็สามารถกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อคอยติดตามชมการอัปเดตสถานที่ที่น่าสนใจแห่งอื่นๆ จากรายการของเราต่อไปได้เลย แล้วพบกันใหม่ในรายการ Bangkok on Site และ Bangkok on Site Special อี พี ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ